สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไม่รวยจริงทำไม่ได้เสี่ยใหญ่ใช้ที่ดินทำเลทองใจกลางเมืองปลูกต้นทุเรียนหมอนทอง500ต้นเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมผู้สื่อข่าวรายงานที่บริเวณลานกว้างว่างเปล่าของโครงการหมู่บ้านราชพฤกษ์ 2 ถนนพัฒนาการคูขวางตำบลปากนครอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชกำลังมีการปลูกต้นทุเรียนบนพื้นที่หลายไร่ด้านหน้าสวนอาคารพาณิชย์ของหมู่บ้านทำให้ผู้คนที่ผ่านไปมาต่างให้ความสนใจและแปลกใจถึงการปลูกต้นทุเรียนกลางป่าคอนกรีตที่ไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อนในประเทศเพราะปกติการปลูกต้นทุเรียนจะต้องปลูกในสวนหรือปลูกเชิงเขาที่มีดินอุดมสมบูรณ์เท่านั้นแต่ทำไมถึงมาปลูกกลางป่าคอนกรีตแบบนี้จนสร้างความฮือฮาอยู่ในขณะนี้ล่าสุดวันที่ 26 ธันวาคมผู้สื่อข่าวจึงได้เดินทางลงไปตรวจสอบพื้นที่ภายในหมู่บ้านราชพฤกษ์ 2 ซึ่งเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ชื่อดังมานานแล้วตั้งอยู่ริมถนนสายพัฒนาการคูขวางตรงข้ามกับห้างสรรพสินค้าโรบินสันโอเชียนพบว่าหมู่บ้านแยกเป็น2ส่วนส่วนนอกจะเป็นอาคารพาณิชย์และส่วนด้านในจะเป็นบ้านที่พักอาศัยสำหรับพื้นที่ปลูกต้นทุเรียนพบว่าเป็นลานปูนคอนกรีตว่างเปล่าเนื้อที่ประมาณหลายไร่ซึ่งในอดีตพื้นที่ดังกล่าวทางเจ้าของหมู่บ้านได้ทำเป็นลานพลาซ่าสำหรับขายสินค้าและอาหารมานานหลายสิบปีแต่ปัจจุบันทางเจ้าของหมู่บ้านได้รื้อเอาสิ่งก่อสร้างร้านค้าต่างๆบริเวณพลาซ่าออกจนหมดแล้วเหลือเพียงลานปูนคอนกรีตเป็นบริเวณกว้างซึ่งพบคนงานจำนวน2คนกำลังขุดและใช้รถแบ็คโฮเจาะปูนคอนกรีตเพื่อทำการปลูกต้นทุเรียนพันหมอนทองและพันก้านยาวไปแล้วจำนวนกว่า100ต้นอายุประมาณ 2-3 เดือนซึ่งเป้าหมายต้องการปลูกต้นทุเรียนพันธุ์ต่างๆให้ได้ถึง500ต้นและห่างไปทางด้านทิศตะวันออกจะปลูกมะนาว200ต้นอีกด้วยผู้สื่อข่าวได้สอบถามคนงานที่กำลังปลูกต้นทุเรียนกลางป่าคอนกรีตทราบแต่เพียงว่ารับจ้างปลูกต้นทุเรียน500ต้นซึ่งตอนนี้ปลูกไปแล้วกว่า100ต้นได้ค่าจ้างวันละ500บาทส่วนเรื่องอื่นไม่ทราบส่วนการบำรุงดูแลรักษานั้นต้องให้ชุดที่รับจ้างดูแลอีกชุดหนึ่งตนมีหน้าที่ปลูกเท่านั้นยอมรับว่าเป็นเรื่องแปลกที่มาปลูกบริเวณปูนคอนกรีตแบบนี้กว่าจะปลูกได้แต่ละต้นต้องใช้รถแบ็คโฮขุดเจาะและขุดดินยากมากแต่จะพยายามทำอย่างเต็มที่ด้านนักวิชาการการเกษตรรายหนึ่งระบุว่าสามารถทำได้หากมีการดูแลเป็นอย่างดีและดินต้องดีด้วยเชื่อว่าคนที่คิดจะปลูกก็คงมีเงินพอบำรุงรักษาต้นทุเรียนแต่ที่เห็นจะได้ผลจริงๆก็เป็นมะนาวเชื่อว่าอีกไม่นานก็จะได้ผลอย่างแน่นอนส่วนทุเรียนตนไม่เห็นพื้นที่การปลูกเห็นจากรูปภาพเท่านั้นแต่หากทำสำเร็จก็จะเป็นสวนทุเรียนกลางเมืองนครศรีธรรมราชที่น่าตื่นเต้น ปอดแห่งใหม่ของเมืองนครศรีธรรมราชทำได้เฉพาะคนรวยเท่านั้น นักวิชาการการเกษตรคนดังกล่าวกล่าวกับผู้สื่อข่าว ขณะที่ผู้สื่อข่าวได้พยายามติดต่อไปยังเจ้าของโครงการดังกล่าวทราบจากพนักงานว่าไม่มีใครอยู่ตอนนี้เจ้าของเดินทางไปต่างจังหวัด ซึ่งผู้สื่อข่าวจะติดต่อกับเจ้าของหมู่บ้านดังกล่าวมาเปิดเผย ถึงการปลูกทุเรียนดังกล่าวต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ